เอาก็เป็นห้องจั่งซี้เนาะไปถืกบ่เนาะโอ้ ฮึบ นี่พี่ละอัน ทับกันไหม เจ็บไหม
ส่งไปไหม
ได้ไหมคะ เอาลงนิดนึง
อุ๊เอาคนเดินลุก โอเค
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
ได้ครับ
เอาเลยเอาเลย ได้เยอะ
ร้องเลยเหรอคะ
สู้ๆลูกสู้ๆ
น้อง
มันก็พอได้อยู่นะตอนนี้มันติดตรงคำว่าครูมันยังไม่มีรอเรือ เดี๋ยวขออีกทีขออีกทีเอาเสียงโทนเดิมเลย แต่แก้วเสียงก็ได้อยู่นะก็เพราะ ต้องจูนเอาแหละลองอีกสองประโยคท้ายจะมา ต่อ ดนตรีใส่จะได้เข้าไป อีกทีนะ
ตอนนี้กำลังฟังเพลงอยู่จ้ะ
โย
<laughs> เราจะเน้นคำว่าสตาร์ทไม่เป็นไร หมดแล้ว เดี๋ยว edit ให้ เดี๋ยว edit ให้
เย่
ไป
เย่เลยเย่
พักเลยจ้าพักเลย ครับ
ยกแขนเลย ไป
เดี๋ยวส่งให้สักตอนเดี๋ยวนะดูเวลาก่อนตอนนี้
ได้
พี่มีเวลาเท่าไหร่ทำอ่ะ 13:50 14:30ใหม่
เฮ้ย
โอ้ย
หนูไม่รู้อ่ะ คือน่ารักแท้
นี่
หนูไม่รู้
ร้องแล้วไม่ต้องแก้เยอะ
14 14 บ่าย 2 30
ไป 2:30 ไง
น่ารักคักเลยอ่ะ
ได้ครับ
ถ่าย3 โมง
ได้ครับ
แต่ไรอันมาถึง3 โมงครึ่ง
มาแล้วค่ะตอนนี้
ถึงหรือยังอะพี่ไรอัน
โหจะอำก็ไม่ได้เลย
โอ้
โอ้จะอำหน่อยไม่ได้
อย่าเพิ่งชาเลย
เออเขาต้องเสร็จกี่โมง
<laughs> เดี๋ยวส่ง จริง ๆ ต้องเสร็จทั้งหมดอะค่ะ5 โมงเย็น
แล้วตัวสตรีมมิ่งอ่ะ
ตัวสตรีมมิ่งยังค่ะบอกใช่
อ๋อ
อันนี้เอาไปเพื่อถ่ายภาพก่อนครับพ่อ
ครับ
เขาเก็บภาพก่อน
จ้ะลงไปพักผ่อนจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ยังไงต้องไปซ้อมกับตัวที่ทำใหม่ว่าจะขยับร้อง อาจจะต้องแบบฟังมันอีกทีหนึ่ง
อ่า
ขยับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครั บ
ปังมากปัวมาก
จุ๊บจุ๊บ
เด็กหญิงร้องดีอ่ะ
<laughs>
ไม่รู้
ผมจะรู้ตายไปแล้วคนนั้น
ไรเดอร์ตายไป
ส่ง
ไร
แล้ว
ตาหวานตายเลย
เดอร์ตายไปแล้วอ่ะ
ว่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณครับ
ตาหวานคิดว่าโค้ดมาตายเลย
ตายไปเลย หนูไม่รู้ อ๋อว่าได้กิน อ๋อ กินแล้ว ได้เลย
ได้ครับขอบคุณครับ
ระวังนะลูก โอเค เราจะไปไหนต่อครับ
ไปภาคสตูแปดแม่เรียบร้อยค่ะ
<coughs> ไปพักสตู8
เรียบร้อย ผ่านอะไร
เดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้
อุ้ยไป ได้
อ้าว เก๋มาก
อ๋อแม่มี ของสตูใช่ไหม ครับ
มวนบ่ กดดันบ่มื้อนี้อีหล่ะ ฮือ
อ๋อได้ได้ได้ครับเดี๋ยวดูกันได้ครับ
แต่ว่าอยากหัวเจ้าของบ่ สนุกมาก วันนี้เป็นการอัดที่สนุกมากค่ะ พ่อแม่แม่ฝากตามผลงานอีหลาแหน่เด้อ แล้วก็ พัก กินข้าว แต่งตัว แล้วก็ เก็บความเรียบร้อย
หนูว่า
จ๋า
ซื้อรองเท้าผ้าใบ
คือ
หนูพยายามไปซื้อตอนไหน
พี่ซิกแซกเหรอ
เพราะว่าหนูอยากได้เป็นสีดำ
เอาพี่ซิกแซกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไม่ได้ดูเดี๋ยวจะดูก่อน
ที่เขาใส่อยู่มันยังฮิตอยู่อ่ะ
อืม
ใส่มาไปงานเวลาไปงานจะไม่ได้ใส่รองเท้าแตะ
อืมโอเค เราจะไปพักสตู8สตู8อยู่นู่นเลี้ยวซ้าย
ตี 5 6 7 8นู่น เป็นเรื่องหัว
<laughs> ก็เลยหัวขวนเจ้าของติ ใครอะ
พี่หมอไม่บอก
บ่แม่น ลุงหม่ำกับอีกคนหนึ่งเหรอ
ซื้อยังก่อน แล้วซื้อยังก่อน
อันนี้ลุงโหนง
เออ
<laughs>
นี่
แต่ว่ามารายการลุงหม่ำยามใดได้ออกแค่5 นาทีเนาะ <laughs> แต่ยังหัวแหม นี่ถึงแล้วสตู8
ที่อะไรอะไม่ทำอะไร
มาพักผ่อนค่ะ กิน
ขายตอน
กิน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  ตำบักหุ่งไงคะ
อันนี้พี่วีอะทีมยุงข้าว
สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เจ้าหนู แล้วก็พี่หม
ครับ
อาจารย์โชยสวัสดีปีใหม่
ว้าว
อาจารย์โชยสวัสดีปีใหม่ทั้งคู่เลย
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่
โอ้ย
อ้วนนะเนี่ย
ว้าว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 
นั่งเลยลงนั่งเลยเดี๋ยวพี่วีกำลังจะสั่งข้าว
ค่ะว้าว สุดยอดเลย แต่เด็กๆไม่ได้เตรียมอะไรมาให้อาจารย์เลยรู้สึก แย่จัง สีแบบนี้ก็งามเด้ สีแบบนี้ก็น่ารักดี
ชื่อหยัง
สีแก้มสีตา
แต่งงานเลย
เดี๋ยวเราอยู่นี่สักครู่นะจ๊ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพาไป
อีหยังเกาะ กินได้อัน
พี่นายอันสิได้ลองคู่ไหมปกติบ่มีไผได้ลองคู่ง่ายๆเห็นบ่
เว้ย บ่ได้ลองง่ายๆเด้ รอชมใน ช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ
อาจสิมี
เร็วๆนี้ อาจจะ เดือนกุมภาไม่เกินกุมภา รอเจอน้องอิงกับพี่ไลอันได้เลย
ส่งตาราง เออเขาเจ้าอัดง่ายกว่าหมอลำแบบนี้หมอลำ5
หนูไม่รู้
ชั่วโมงแล้ว
<laughs> ลงละ อัดแล้วแล้ว เก่งมาก เบิ่งเนื้อบักเหงาหนึ่ง <laughs> เนื้อบักยาวหนึ่ง